เอาลุงรับ
เฮ้ยอะไรวะ
เอาประตูเชื่อมไหม
ตู้เชื่อมส้นตีนอะไรทำไมมันเล็กจังวะใหญ่กับฝ่ามือนิดเดียวเองแล้วมันจะเชื่อมได้เปล่าวะเนี่ย
เอามาดิมาดิเดี๋ยวลองให้ดูมามานี่เห็นเล็กๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวลองดูว่าเชื่อมได้ไม่ได้สายดินสายเชื่อมนี่ แถมลวดเชื่อมขนาด สองจุดศูนย์ มาให้อีกหนึ่งห่อนี่หน้ากากแล้วก็แปรงนี่มีรับประกันด้วยของ kovet
มันจะเชื่อมอะไรได้วะเครื่องแค่นี้มันจะเชื่อมเชื่อมไปแล้วไหม้ไฟลุกบึ้บเนอะ
เป็นไง
โอ้เฮ้ยได้นี่หว่าเดี๋ยวลุงขอเชื่อมมั้ง
เดี๋ยวลุงจุติดเขาจะลองบ้างครับผมมา นี่ครับจากตู้น้อยตัวนี้ เป็นไงไฟเสถียรไหม
โอ้
ไม่ธรรมดาเว้ย เห็นตู้น้อยๆอย่างนี้ ดูนะเดี๋ยวลุงเคาะให้ดู
เสียงนิ่มดีว่ะ
เห็นตู้น้อยๆอย่างนี้ไม่ธรรมดาว่ะ เอาลุงเคาะไปถึงนู้นดิไปเคาะเลนใส่ทำไมล่ะ อ่ะดู
<laughs>
อ่าเป็นไงครับผมได้นะได้นะตู้ขนาดนี้นะ
เนี่ย
ธรรมดานะครับผม
เขาท่าดีไป
ชูชูให้ดูจับให้ดูดิหนักประมาณเท่าไหร่
น้ำหนักเบา
ประมาณสักกิโลได้มั้งไม่ถึงโลขึ้นหลังคาได้สบายอย่างเงี้ยงานโครงสร้างงานอะไรได้สบายเดี๋ยวเราจะลองเป็นลวดเชื่อมขนาด สองจุดหก ดูบ้างดูว่ามันจะดันไหวไหมแต่ผมคิดว่าน่าจะไหวนะแต่ถ้าสามมิลอาจจะไม่ไหว ไฟเขาเนี่ยได้หนึ่งร้อยสิบนะครับผมแต่ผมคิดว่าถ้าดันได้ร้อยนึงน่าจะโอเคละพอพอใจละสำหรับตู้เล็กๆขนาดนี้เดี๋ยวเอาเป็นชิ้นงานตัวนี้เข้ามุมฉากตัวนี้เดี๋ยวให้ลุง เดี๋ยวผมแต้มไว้ก่อน จะเชื่อมยาวเลยเหรอ
เร่งไฟหน่อย
เอามีการสั่งเร่งไฟด้วยอ่ะมา โอเค
นะ
เอาไปเลย นี่ครับ kovet หนึ่งหนึ่งศูนย์ ลุง ลากยาวเลยเดี๋ยวดูว่าได้ไม่ได้ลากลงนะ อันนี้ทดสอบตู้เฉยๆไฟก็ เสียงนิ่มอยู่เสียงนิ่มอยู่ได้ยินไหม อ่าเดี๋ยวลองเคาะดู
ได้ไหม
เป็นไงครับผม โอเคไหม ได้อยู่ได้อยู่เป็นไง kovet หนึ่งร้อยสิบแอมป์นะครับผมราคาแค่พันกว่าบาทเองผมซื้อมาจากฝ้ายการช่างนะครับแถมลวดเชื่อมมาให้ด้วยลุงก็เชื่อมได้เป็นไงโคตรแจ่มเลยเป็นไงครับผม น้ำหนักโคตรเบาแล้วก็ ตัวเล็กนะครับผมสามารถยกขึ้นหลังคาได้สบายๆงานโครงสร้างเนี่ยไม่มีปัญหาเลยเหล็กกล่องนะครับผมสบายมากเลย อ่าเป็นไงลุง ดีไหม
ดี น่ารักกระทัดรัดดี
เออ
น่าหิ้วจังเลย
เฮ้ย
<laughs>
แม่
รับได้ใต้ต้นฉำฉา